สวัสดีค่ะ เบลธิตาพรค่ะ วันนี้เบลมีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทายสิคะว่าคืออะไร <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเพื่อนๆทายไม่ถูกงั้นเบลเฉลยเลยละกัน นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ซึ่งมีสารสกัดจากธรรมชาติ ชื่อว่า เอ โฟร์ นี่นะคะ ดูกล่องนะคะ กล่องสวยมากเลย ถามว่า เอ โฟร์ เนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติอะไรบ้าง เดี๋ยวเบลจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตัวแรกนี่เลยคือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ตังกุย ตัวต่อมานะคะก็คือกลูตาไทโอนค่ะ ที่เพื่อนๆเคยรู้จักกัน ถามว่าสารสกัดจากกลูตาไทโอนเนี่ยช่วยอะไรบ้าง สารสกัดกลูตาไทโอนนะคะ สามารถช่วยให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยกลับมาสดใส ขาวใส มีออร่านะคะ ตัวต่อมานะคะ โรสแมรี่ค่ะ แล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ที่ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ และวิตามิน อี วิตามิน บี หนึ่ง บี หก แล้วก็ บี สิบสอง ค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดตัวอื่นๆอีกนะคะ ถามคุณประโยชน์ที่เรารับประทาน เอ โฟร์ เนี่ยค่ะ ถามว่าเราได้อะไร อย่างแรกนะคะที่เบลกินแล้วเบลรู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องผิว ปกติเนี่ยเบลจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งกร้านมาก เพราะว่าเบลถ่ายงานแล้วก็โดนแดดบ่อยมาก ซึ่งเบลรับประทาน เอ โฟร์ ตัวนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว แล้วเบลรู้สึกว่าผิวเบลดีขึ้น จับแล้วเนียนขึ้น รู้สึกตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราสัมผัสเรารู้ว่าค่ะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้ผิวพรรณของเพื่อนๆเนี่ยเต่งตึงกลับมาสุขภาพดีได้ทุกวันเลยนะคะ สิ่งต่อมานะคะที่เบลจะบอกก็คือ ปรับสมดุลฮอร์โมน เวลาเราเป็นประจำเดือนทุกเดือนนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะปวดประจำเดือนบ้าง เบลก็เป็นนะคะ ซึ่งเบลก็รับประทาน เอ โฟร์ ตัวนี้แหละ แล้วเบลรู้สึกว่าการปวดประจำเดือนของเบลลดน้อยลง ปกติจะเป็นหนักมากนะคะ แต่พอเบลได้รับประทานตัวนี้เรารู้สึกว่า เราไม่ปวดเลย สามารถไปทำงานได้ทุกวัน แล้วก็ รู้สึกไม่รู้สึกนอยอะค่ะ ก็เบลดีใจมากเลยค่ะที่มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อ่า ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะของร่างกาย ระบบภายในนะคะ จะช่วยฟื้นฟูเหมือนการดีท็อกซ์ ดีท็อกซ์สิ่งไม่ดี ดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวนี้สำคัญเลยค่ะ ที่เบลชอบมากเลย ก็คือเรื่องความกระชับของ ผิวพรรณ กระชับหน้าอก ทรงอก และกระชับมดลูกนะคะ แล้วก็ช่องคลอดของเรา ถามว่าทำไมเบลถึงชอบ พอเบลรับประทานอาหารเสริม เอ โฟร์ ตัวนี้เบลรู้สึกว่าหน้าอกเบลกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกเต่งตึงจากที่ปกติเนี่ย มันจะหย่อนคล้อยลงไปเยอะมาก แล้ว พอรับประทานตัวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกระชับอ่ะ มันดีอ่ะ คือเบลคงไม่เลือกผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนอกจากตัวนี้แล้วค่ะ วิธีรับประทานง่ายมากเลยนะคะ ก็คือเพื่อนๆ แกะกล่องออกมา มันจะมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ตอนแรกเลยอ่ะทาน สอง แคปซูลก่อนก็ได้ก่อนอาหารตอนท้องว่าง ต่อมาหลังจากเดือนนึงแล้วเพื่อนๆสามารถลดขนาดลงมาเหลือ หนึ่ง แคปซูลก่อนอาหารก่อนนอนได้นะคะ เพื่อนๆก่อนเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เบลอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูด้านหลังกล่องนะคะ ว่ามีอย.และที่อย.จดแจ้งถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก่อนดูผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะคะสำหรับสุขภาพที่ดีของเรา วันนี้เบลขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ เช่นผลิตภัณฑ์ เอ โฟร์ นี่นะคะ ที่ช่วยให้สุขภาพเบลกลับมาดีเหมือนเดิม แล้วก็กระชับเต่งตึงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ